สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะวันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำวิธีการเล่น Rogue สายธนูกันนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Rogue สายธนูผมเคยมีคลิปไปแล้วนะครับ อี พี หนึ่งนะครับผมซึ่งมันนานมากแล้วครับผมตอนนี้ยังเป็นแค่โจรตอกต่อยอยู่เลยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยก็ปีนี้ก็ สองพันสิบเก้า แล้วก็ทำใหม่ซะหน่อยนะครับผมก็เป็น Rogue สายธนูนะฮะ ไอตัวนี้นะผมก็คืออยากจะเก็บเรื่องให้มัน เก้าสิบเก้า นะครับผมก็ไม่รู้กันว่าจะถึงไหมนะมาดูข้อดีข้อเสียของ Rogue สายธนูก่อนข้อดีของ Rogue สายธนูครับก็คือ Dex เยอะนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจะ steal ติดง่ายนะครับข้อดีข้อถัดไปก็คือจะรีด damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะเราอัพกันแค่ Dex กับ Agi นะครับซึ่งมันจะอัด damage ได้เยอะมากครับไม่เหมือนกับ Rogue สายดาบนะครับผมที่ต้องอัพ Strength ด้วยอัพ Dex ด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันจะรีด damage ได้เยอะกว่านะครับผมแต่แน่นอนครับข้อดีก็มีข้อเสียก็มีนะครับผม ข้อเสียอย่างหนึ่งของ Rogue สายธนูนี่ก็คือมันแบกน้ำหนักได้น้อยครับผมเพราะเราอัพ Strength ได้ไม่เยอะนะฮะเราไม่ได้อัพ Strength กันเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่เราจะหนัก Dex กันมากกว่านะฮะเป็นสายหนึ่งที่เล่นได้ค่อนข้างจะหลากหลายเวลามีก๊อป skill ปุ๊บเนี่ยเราสามารถก๊อปได้หลายอย่างครับจะก๊อป bow ก็ได้นะ bow ก็แรงนะครับสายธนูเนี่ยหรือว่าจะก๊อป triple ก็ได้นะผมหรือว่าจะก๊อป trap ก็ได้นะถ้าอัพ Int นะครับดังนั้นเนี่ยสายเนี่ยจะเป็นสายที่ค่อนข้างจะ dynamic นิดนึงครับผมสามารถเลือกเล่นได้หลายแบบหลายสไตล์นะครับผมเป็นสายที่ค่อนข้างจะเปิดกว้างนิดนึงในการเล่นนะโอเคครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยดูเรื่อง status เรื่องของก่อนนะครับผมก็เนื่องจาก อี พี แรกนะก็เป็นของทั่วๆไปก่อนนะครับผมของเนี่ยของผมเนี่ยใส่เป็นของทั่วๆไปนะครับก็คือเป็นหมวกปิโกะสลับกับหมวกงูนะฮะ แล้วก็เป็นหัวซิกันวิงซิกันวิงถ้า Rogue ใส่เนี่ยจะได้ เอ พี ดี บวกหนึ่งนะครับผมเป็นหูที่ดีมากครับผมแต่ถ้าใครยังตีไม่โดนให้ใส่กากแองไปก่อน Angel Spirit นะครับผม ต่อมาส่วนปากก็ถ้ามีตังก็ใส่ปากปลาแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ได้สำคัญนะผมของผมเนี่ยมันมีเซต Archer อยู่แล้วนะผมเซต Archer เนี่ยประกอบไปด้วยอโนเลียนนะครับการ์ดอโนเลียนการ์ดคูเซอร์นะครับแล้วการ์ด Merman นะฮะการ์ด Dragon Tail แล้วก็การ์ด Alligator นะครับผมการ์ดห้าใบนะก็ถ้าใส่เซต Archer ครบห้าใบนะผมก็จะได้ Agi บวกห้า Dex บวกสามนะครับแล้วก็ยิงไกลไม่มีวันพลาดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage การโจมตีระยะไกลอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่แน่นอนว่าอันเนี้ยสำหรับคนเล่นใหม่มันอาจจะใช้ตังค์เยอะพอสมควรนะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนเล่นใหม่แบบตัวแรกเลยนะผมแนะนำว่าแค่หาเสื้อกล้ามกางเกงในแบบตันมาใช้นะผมเสื้อกล้ามกางเกงในเนี่ยก็รวมๆกันก็ประมาณสักร้อยสองร้อยเคก็น่าจะได้แล้วนะครับผมถูกๆนะฮะแล้วก็อาวุธถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แนะนำให้ไปหากักคุงร้านค้านะผมของ Payon นะฮะ ก็คือนี่ครับเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปนะฮะ ก็ให้ไปซื้อกักคุงจาก เอ็น พี ซี มาเลยครับผมกักคุงหนึ่งสล็อตนั่นแหละครับผมดีที่สุดแล้วสำหรับคนไม่มีงบนะฮะเดินเข้าไปได้เลยครับผมแบบนี้อ่ะเข้ามาซื้อกักคุงกับตัวนี้ครับ Weapon Dealer นะครับผมก็ นี่ครับกักคุงหนึ่งรูนะครับผมก็เป็นธนูที่ซื้อจาก เอ็น พี ซี นะครับก็ซื้อใช้ไปก่อนนะสำหรับคนไม่มีเงินนะครับผม สำหรับคนมีเงินหรือมีเซต Archer แบบผมอยู่แล้วเนี่ยก็เอาเซต Archer อันนั้นมา reuse ใช้ได้นะผมหรือว่า ถ้าใครแบบว่าเอ้ยเคยเล่นพวก Assassin มาก่อนอย่างเงี้ยมีพวกประดับโจรมีพวกหมวกงูอะไรพวกนี้ก็มาใส่ได้ครับผมคือเราเน้นน่ะแค่ธนูแรงๆสักอันหนึ่ง ถ้าธนูยังไม่มีก็ใช้กักคุงไปก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งนะไม่ต้องจัด full option ตั้งแต่แรกแบบนี้นะผมค่อยๆเก็บเงินไปนะครับผมต่อมาครับเรื่อง status นะครับผมของผมเนี่ยอัพ Dex มาก่อนห้าสิบนะครับผมมันมีของอยู่แล้วไงผมก็เลยไม่ต้องเอาหลบอะไรมากครับก็คือเคลียร์มอนให้ไวนะครับผมใส่เสื้อกล้ามเกงในเนี่ยมันก็เพิ่มฟรีได้เยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะสลับนิดนึงอาจจะสัก Dex สามสิบแล้วค่อยไป Agi สามสิบแล้วค่อย กลับมา Dex ห้าสิบแล้วค่อยตบท้ายด้วย Agi เจ็ดสิบนะผมก็คือสลับสลับกันไปนะแต่ถ้าแบบมีของแล้วก็อัด Dex มาเลยครับห้าสิบจะได้จบมอนไวๆเคลียร์มอนง่ายๆนะฮะสำหรับตอนเป็นโจรนะครับผมตอนเป็นโจรนี่อัพง่ายครับผมอัพเหมือนกันหมดนะครับแทบจะเหมือนกันหมดเลยก็ได้นะฮะก็คือ Double Attack สิบนะครับผม Improve Dodge สิบนะฮะ แล้วก็ Stealth สิบ Hiding สิบ Envenom แปดนะครับผมแล้วก็ Detoxify หนึ่งนะครับผมก็อันนี้คือผมเล่น job ห้าสิบนะครับผมก็ใครที่เล่น job ห้าสิบอย่าลืมครับไปปล้นสมาคมแอดก่อนนะครับเพื่อเอากาต้าสองรูแล้วค่อยไปเปลี่ยน Rogue นะฮะของผมก็ทำนะผมได้กาต้าสองรูยังใช้ได้เสมอนะฮะลืมบอกไปนิดนึงครับผมสำหรับคนที่จะใช้กักคุงนะผมกักคุงมาใช้ได้เลเวลที่สามสิบสามนะครับผมดังนั้นเนี่ย ก่อนจะถึงสามสิบสามเนี่ยก็ไปหาซื้อสเลโต้มาก่อนสเลโต้ซื้อได้ที่มอลล็อกสเลโต้ เอ็ม พี ซี นั่นแหละครับอันละประมาณ หมื่นแปดพัน มั้งนะฮะ ก็ไปซื้ออันนั้นมาใช้ไปก่อนจิ้มจิ้มไปก่อนนะผมจนกว่าเลเวลสามสิบสามปุ๊บสามสิบสามเนี่ยไปใส่กักคุงแล้วก็ใส่ลูกธนูไฟนะผม ลูกธนูไฟเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราจะสามารถเปลี่ยนธาตุของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องซื้ออาวุธธาตุนะครับผมลูกธนูไฟนี่ก็ ดอกละสาม zeny เท่านั้นเองครับผม โอเคมาถึงเรื่องเก็บเลเวลกันบ้างครับผมหลังจากออกจาก Training Ground นะครับผมก็ให้มาที่เมือง Payon นะครับผมแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับเราจะไปตีหมาป่ากันนะครับหมาป่าเนี่ยก็เข้า warp ตรงข้างด้านล่างได้เลยนะฮะพอมาถึง map ด้านล่างนะครับผมก็จะเจอกับฝูงหมาป่านะครับแนะนำว่าค่อยๆหาตัวที่มันอยู่เดี่ยวๆไปก่อนนะตอนเราเลเวลน้อยเนี่ยเราสู้ตัวเดียวก็ลำบากแล้วนะฮะ อ่าแต่พอเลเวลเยอะก็ปล่อยมันลุมได้ครับผมระวังด้วยนะหมาป่ามันลุมนะครับผมคือมาตอนแรกๆเนี่ยก็หลบๆนิดนึงนะฮะหมาป่าเลือดประมาณ หกเจ็ดร้อย นะครับผมอาจจะลำบากนิดนึงในช่วงแรกครับผมแต่สักพักเดี๋ยวมันก็สบายเองนะฮะหมาป่าเนี่ยเราสามารถเก็บได้ยาวๆจนถึงประมาณสักสามสิบสามเลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าอึดๆทนๆนะผมเก็บได้เลยครับยาวๆยันสี่สิบนะฮะพอสามสิบสามแล้วนะผมก็ warp กลับไปนะฮะวีวิงกลับไปนะผมสามสิบสามเนี่ยมีสองทางเลือกครับผมทางเลือกแรกก็คือไปเก็บหนอนดินครับไอตัวโหดใต้เมืองมอลล็อกนั่นเองครับผมทางเลือกที่สองก็คือไป Moscovia เลยครับ Moscovia เนี่ยสำหรับคนที่มีของครบผมแนะนำให้ไป Moscovia เลยครับผมสำหรับใครที่ยังของไม่ครบค่อยๆเก็บเงินไปนะผมแนะนำว่าไปหนอนดินใต้มอลล็อกก่อนนะครับผม map map ของหนอนดินนะครับผมอ่าเดี๋ยวหามอลล็อกก่อนมอลล็อกอยู่ map ของหนอนดินนะครับผมจากมอลล็อกตรงนี้นะเดินลงไปสอง map นะครับนี่ครับ มอลล็อกฟิลสิบแปดนะครับผมก็จะมีหนอนดินนะครับแล้วก็มูก้านะครับผมตอนเราไปเลเวลแรกๆเนี่ยให้ตีมูก้าก่อนครับมูก้าเนี่ยจะเลือดประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับผมแล้วก็แพ้ธาตุไฟนะฮะก็เอาลูกธนูไฟแล้วก็กักคุงไปยิงนะครับผมพอเริ่มรู้สึกว่าสู้ไหวแล้วนะฮะก็ลองยิงหนอนดินดูนะครับผมหนอนดินเนี่ยก็อยู่ได้ยาวๆเลยนะครับอยู่ได้สักประมาณสี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าเนี่ยก็ไปแซนแมนครับผมก็จากหนอนดินใช่ไหมเลี้ยวขวาสอง map ครับผมหนึ่ง map สอง map ก็จะเจอแซนแมนครับก็อยู่ได้ยาวๆจนถึงประมาณห้าสิบนะครับพอห้าสิบเสร็จปุ๊บก็ไป Toy Factory นะฮะ Toy Factory ก็ warp จากอ่าพอนเทล่านะครับผมพอนเทล่าไปอดีบาลันนะครับผมอดีบาลันเนี่ยแล้วก็ไปเข้า Toy Factory นะครับที่อดีบาลันนะครับผมอ่ะแต่แน่นอนครับเดี๋ยวนี้มันมีทางลัดครับผมก็คือมอสโคเวียนั่นเองเดี๋ยวผมหา warp ก่อน มอสโคเวียเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องทำ quest เข้าแต่เราไม่ต้องทำก็ได้ครับเราลัดขั้นตอนก็คือหาพีที่มันเปิด warp ที่มอสโคเวียได้ครับแล้วก็เข้าไปเลยครับโอเคก็ซื้อ warp ไปมอสนะครับผมก็ให้เขา warp เข้า warp มอสมาจะโผล่ที่หน้าดันนะครับผมเราก็เข้าไปข้างในเลยนะฮะ ดันเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่สองตัวครับก็คือตัวนี้ครับ Wood Goblin นะฮะ Wood Goblin ให้ อี เอ็กซ์ พี ตัวละ สองพันสองร้อย นะครับผมแล้วก็ เอช พี อยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะครับผมแรกๆมาเนี่ย อาจจะสู้ Wood Goblin ยากนิดนึงนะครับผมให้เราเลือกอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับตัวเลสนะครับ เลสเนี่ยเลือกแค่ สามพัน นะครับผมแต่ให้ อี เอ็กซ์ พี ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นี่เห็นไหม อี เอ็กซ์ พี ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลือกแค่ สามพัน เองนะครับผมที่นี่นี่เราสามารถเก็บได้ยัน job ห้าสิบเลยครับของผมเนี่ยเก็บ job ห้าสิบที่นี่ก็ประมาณสองชั่วโมงนะฮะ กดทั้งคูณด้วยกดคูณ job คูณ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับสองชั่วโมงก็เปลี่ยนได้แล้วนะฮะ ก็ใช้ลูกธนูไฟนะฮะแล้วก็ถ้ามีหมวกงูก็ใส่หมวกงูนะครับจะได้ นี่ครับอุ้ยลากได้ด้วยนะ ดูครับอันนี้คือวิธีคนรวยนะครับผมเดสปาราโดใช้ เอช พี โคตรเยอะเลยนะฮะนี่ครับเราก็ยิงไปทีละตัวครับผมก็เก็บได้เรื่อยๆจน job ห้าสิบนะครับผมพอ job ห้าสิบปุ๊บก็ไปเปลี่ยน Rogue นะครับก็อย่าลืมนะครับว่า job ห้าสิบต้องไปปล้นสมาคมแอดก่อนนะครับเอากาตาสองลูกมาขายด้วยนะครับทำทุนครับทำทุนนะฮะแต่เอาตรงๆเลยคือแบบนี้มันไม่ค่อยมีขยะอะไรแพงๆเท่าไหร่นะผมก็พอมีแบบเล็กๆน้อยๆนะครับอันละร้อยสองร้อยก็พอได้อยู่นะฮะก็เก็บเงินทำทุนไปก่อนนะยังไม่ค่อยมีตัวเด็ดๆเท่าไหร่นะเอาไว้เดี๋ยวไว้สูงๆวันนี้ค่อยไปหาตังค์กันจริงจังนะฮะโดยรวมนะครับผม Rogue ช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณนี้ครับผมก็คือ เน้นนะครับผมให้เก็บเลเวลให้ได้ก่อนนะครับเน้นหนักไปที่เรื่องอาวุธนะครับผมถ้ามีตังค์ก็ไปเอาเซต Archer มานะผมแต่ถ้าไม่มีตังค์ก็ใส่เป็นกักคุงร้านค้าไปก่อนนะผมใส่ลูกธนูไฟนะผมก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ